ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาชม บรรยากาศการรับสมัครอสอำเภอนะครับ ซึ่งทางกองร้อยของเรานะครับ ได้ รับหนังสือให้มาช่วยเป็นคณะกรรมการคัดเลือกนะครับอสนะครับ ที่เทศบาลยี่งอนะฮะ จากการสอบถามรู้สึกว่ามีผู้เข้ารับสมัครคัดเลือกอยู่ประมาณ เกือบ60 คนนะครับ เอา3ตำแหน่ง ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ20 ต่อ 1ก็เป็นสนามแข่งที่ค่อนข้างจะ เข้มข้นเหมือนกันหินเหมือนกันนะครับ เพราะว่า20 คนเอา1คนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการรับสมัครนะครับ มีการ เช็คชื่อ คนที่มา นี่ก็ ผู้ที่มาสมัครก็ รับเฉพาะผู้ชายนะครับ ครั้งนี้มี สามนายเนี่ยคือเอาเฉพาะผู้ชายนะครับ ก็ เมื่อคลิป เมื่อปีที่แล้วนู่นนะผมก็มีคลิป ที่ว่า รับสมัครอสเหมือนกันนะครับ ครั้งที่แล้วใครยังไม่เคยดูก็กลับไปดูได้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะคล้ายๆกัน แต่คนละอำเภอกัน นี่ก็เป็นช่วงเช้าอยู่นะครับขั้นเตรียมการนะครับ ทางหน่วยเราเข้ามาแค่เป็นคณะกรรมการช่วย เทสร่างกายเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มี ส่วนเกี่ยวข้องอะไรนะ ทั้งสิ้นครับนอกจากมาช่วยเทสร่างกาย วันนี้รู้สึกว่าจะมี การเทสร่างกายก็จะมี วิ่ง มีวิ่งมี ซิทอัพดันพื้นนะครับ จะประมาณ3ท่านี่นะครับ ที่ใช้ในการ รับสมัคร ตอนเช้านี้ ก็ฝนตกอยู่นะครับเนี่ยถ้าเห็นบรรยากาศตอนนี้ฝนตกอยู่ แล้ววันนี้เป็นวัน ลายอแนครับลายอ6ของพี่น้องมุสลิมที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ครับนี่ก็เป็น ใบ เทสร่างกายนะครับ ที่ เกณฑ์ที่เขากำหนดไว้นะฮะมีแบ่ง ช่วงชั้นอายุด้วยที่ผมพูดไว้ มีดันพื้นลุกนั่ง วิ่ง2 กิโลเมตร อัตรา การผ่านก็ตามนี้เลยครับ ตามช่วงอายุเลยนะฮะ ที่ผมสอบถามก็คือถ้าสมมติ ฐานแรกนะครับ ถ้า ดันพื้นเนี่ยไม่ผ่านก็คือเขาก็ตัดไม่ผ่านเลยนะครับ ไม่มีการจะไปฐานที่2เพราะฉะนั้น ใครที่ไม่ผ่านคือปัดตกเลยนะครับผม
เขาจะมีใบกรอบคะแนนอยู่นะ เขาจะมีใบกรอบคะแนนแล้วก็ลงเวลานะครับได้กี่ครั้ง ลงแค่ว่าได้กี่ครั้งกี่ครั้งพอ นะครับส่วนเขาจะมีอายุส่วนช่วงผ่านไม่ผ่านเราไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวไปหัวหน้าก็ได้หัวหน้าจะคลิกให้ว่าผ่านหรือไม่ผ่าน นะครับลงจำนวนครั้งจริงนะ แล้วแบบที่ว่าถูกไม่ถูกแล้วหัวหน้าจะให้ ประกาศ รู้จักไม่ได้คือไหม หมายเลข2ไม่มีหมายเลข 3
ตอนนี้เรียก ผู้สมัครเข้ามาแถว
ใครมีหมายเลขอะไรยกมือด้วยครับเวลาถามหมายเลข2ครับ3 3มานี่ 4 5 6 7 8 9เรียกอะไรก่อน1 1 ถึง 20
จาก
ที่เดินมาหมายเลข
ดูจากสายตานะฮะก็คือคนที่มารายงานตัวอาจจะยังมาไม่ครบนะครับ ก็ถ้ามาไม่ครบก็เป็นผลดีต่อผู้สมัครคนที่มานะคู่แข่งน้อยลง
พอเริ่มปุ๊บนะครับ ดันตัวขึ้นมานะครับนับหนึ่งยิบเป้าลงไป แล้วก็ดันตัวขึ้นมานะครับหน้าอกนะครับ นะแตะพื้นลงไป นะครับข้างบนนี้ไม่นะครับส่วนล่างลงไปไม่แตะพื้นนะครับอันนี้ ปรับแพ้ฟาวเลยนะครับไม่ต้องทดสอบต่อแล้ว นะเพราะว่าทำผิดแล้วนะฮะเอา นะครับ ถ้าจะพักนะครับให้พักข้างบนแบบนี้นะครับ ให้พักแค่5 วินาทีนะครับ1 2 3 4 5 7ค่อยทำต่อ ตั้งเข่า ตั้ง เพื่อนที่อยู่แถวหลังนะครับจะขึ้นมาจับเข่าให้นะครับ
นี่
นั่งหันหลังฮะ นั่งทับขาไปเลย เราใช้แบบเอามือประสานท้ายถอยนะครับเอาลงไป นะครับ อันนี้ นะครับท่านะครับท่าเตรียมก่อนนะครับ เอาขึ้นมาอยู่ท่าเตรียมเอาขึ้นมานะครับนี่คือท่าเตรียมนะครับต่อไปในการนับนะครับ เขาบอกว่าเริ่มปุ๊บลงไป ขึ้นมา นับหนึ่งนะครับ เอาลงไป ขึ้นมา นับสอง นะครับ ถ้าจะพักข้างบนแบบนี้นะครับให้5 วินาทีเหมือนเดิม นะ พร้อมนะครับ เริ่ม
หนึ่ง เอาแล้วครับและตอนนี้ สถานี ทั้งสองก็เสร็จเรียบร้อยครับดันพื้นกับลุกนั่ง ตอนนี้ก็ จะให้ ผู้ที่ผ่านเกณฑ์นั้นก็เตรียมร่างกายเตรียมพร้อมพักผ่อนรอนะครับเดี๋ยวจะไปลงสนามวิ่งกันนะครับวิ่งทั้งหมด6รอบนะครับผม ก็ เดี๋ยวไปดูกันว่าใครจะผ่านเกณฑ์บ้างนะครับ ก็สอง ลุกนั่งกับดันพื้นก็มีคนตกไปประมาณสักเกือบ10คนได้นะครับ นะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว ผู้ที่ผ่าน ดันพื้นกับลุกนั่งก็จะมาทำการเทสร่างกายอีกสถานีสุดท้ายคือวิ่งนะครับ ก็ คนก็ประมาณน่าจะสัก40คนได้ที่ผ่าน โอเคฝนก็หยุดตกพอดีนะครับแต่ฟ้ายังมืดอยู่ ต่อไปจะทำการ
ถอยหลังหน่อยครับกรรมการ
เทส วิ่งนะครับ
เห็นกันนะ
2 กิโลก็ประมาณ6รอบสนาม
นะครับ วิ่งเดี๋ยวเรา สตาร์ทที่นี่นะครับแล้วเข้าที่นี่แล้วจำนวน6รอบนะครับแต่ละรอบเดี๋ยวผมจะหัน เวลาให้นะครับแต่ละคน ว่าเราได้กี่นาทีกี่นาทีกี่นาทีแล้วนะครับ ก่อนวิ่งนะครับกระดาษนะครับยื่นให้กรรมการที่อยู่ข้างหน้าเรา แล้วก็จำไว้นะครับ จำไว้แล้วก็วิ่งมาหากรรมการแล้วมากระดาษกับเขาเนี่ยหน้าตากรรมการ ที่อยู่รอบๆเนี่ยเขาตัดสินเลยนะครับ พร้อมนะครับใครยังไม่พร้อมยกมือ พร้อมทุกคนนะครับพร้อมแล้วเริ่ม กรรมการเอาเก้าอี้นั่งรอได้เลยครับ
ไปแล้วนะครับ วิ่งทั้งหมด6รอบนะครับ นี่ก็จะเป็น ญาติที่เขามารอเชียร์
นับใครของมันแล้วก็
กรรมการดูของตัวเองนะติ๊กตรงแถวมันนะ
นับด้วยว่ากี่รอบกี่รอบนะครับ
ครับผม
อย่างเสื้อน้ำเงินเนี่ยวนมาถึงรอบที่หนึ่งก็ติ๊กไปว่าหนึ่งรอบนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะมีการวนรอบกัน
นั่งฝั่งนี้ด้วยก็ได้ คนนี้นอกรอบไหมเนี่ย
8 นาทีครึ่งเนี่ยมี
ตั้ม
คนนี้นอกรอบนะคนนี้
ใครเนี่ย
นี่8 นาที 8:48ก็ถือว่าโอเคนะ
โอเค
เกณฑ์จะอยู่ประมาณนี้
920 เดินไปก่อนครับเดินไปก่อนอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
ตอนนี้มีคนเข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับ2 คน
เดินไปก่อนเดี๋ยวมันจะวูบเดินก่อนเดินก่อน
ของใครของใครสีฟ้าโอเค
934เหลืออีกหนึ่งรอบครับ939
โอ้สองคนนั้นมันน็อกหมดเลยเหรอ
เอาแล้วจะหมดแล้วมา
ยังไม่ต้องให้ทีไม่ต้องให้เขาผ่อนคลายก่อน
พี่มาแล้วคนนี้
947
947 6รอบครบ
950วิ่งหลบทางซ้ายไปครับวิ่งหลบทางซ้ายไป
947
6 รอบนะครับ
ผ่านอยู่ผ่าน
ผ่านครับ
ไม่แน่ใจต้องไปถามคนที่
ตอนแรกเข้าใจว่า
ไม่ใช่
ในใจนี่ในใจ
ก็ว่าอยู่ทิ้งตัวลงวิ่งไปดูเลยไม่ใช่
ใช้แรงยิ่งสนามหญ้ายิ่งวิ่งง่ายเลย
ก็มาลุ้นต่อ
เอาปลายเท้าลงนะครับอย่า
เราผ่านก็จริงแต่ว่าเพื่อนเราอาจจะคะแนนดีกว่าก็ได้อันนี้เราก็มาดูอีกทีนึงอยู่ที่ว่าเขาคัดเลือกอะไรยังไง
โอเคครับ
อาจจะมีรอบสัมภาษณ์ใช่ไหมเออนั่นแหละไอ้รอบสัมภาษณ์นั่นแหละก็อีกเรื่อง
ใช่ครับ ก็วันพุธนี้แหละสัมภาษณ์
ไปสัมภาษณ์ได้ก็ดีแล้ว เดี๋ยวค่อยไปวัดกัน
ครับครับ
เอากรรมการ
ฮีทที่สอง
26ไปครับ มึงก็โชว์ตัวเขาหน่อย เริ่มครับ ใครรู้สึกไม่สบายหน้ามืดนะครับแจ้งหมอได้นะ หน้าแดงหมดเลย
ฮีทที่สอง อันนี้ชุดสุดท้ายครับ รอบชุดที่สามชุดสุดท้าย13 คน รอบสุดท้ายแล้วส่วนใหญ่จะรอบสุดท้าย นะครับแล้วตอนนี้ก็ วิ่งครบทุกคนแล้วนะครับ ก็มีทั้งคนผ่านและไม่ผ่านนะครับคนผ่านก็เยอะคนไม่ผ่านก็เยอะเหมือนกัน อันนี้คือสภาพ หลังจากที่วิ่งแล้ว บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็ ในการคัดเลือกวันนี้ ก็ในส่วนของทหารเรานะครับที่มา เป็นคณะกรรมการช่วยทดสอบร่างกายก็ สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนรอบต่อไปรอบสัมภาษณ์อะไรก็จะเป็นในส่วนของทาง
ผู้เข้าการทดสอบนะครับ
อำเภอทางปลัดนะครับเขาจะดำเนินการในส่วนของเขาเองนะครับเพราะเป็น
รับใบสกอร์กับกรรมการนะครับแล้วก็มายื่นนะครับมายื่นที่โต๊ะนะครับโต๊ะขาวโต๊ะขาว
อส. อำเภอนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
คนที่เพิ่งวิ่งมาก็พักผ่อนก่อนครับนั่งพักผ่อนก่อน
ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับกดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คน